ต่อเรื่องบุคคลสำคัญต่อนะ คลิปที่แล้วเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องคิงนะที่สำคัญ ต่อไปก็เป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คิงละนะคนนี้เป็นพระบรมวงศานุวงศ์คือพระนามว่าพระองค์เจ้านวมกรมหลวงวงศาธิราชชสนิทนะเป็นคนเขียนจินดามณีเล่มเล่มสองนะที่ในสมัยรสามที่บอกว่ามีการเขียนจินดามณีเนี่ยรสามเนี่ยให้ให้คนนี้ให้ลูกพี่ลูกน้องกันคือเป็นลูกของรสองด้วยกันเนี่ยเป็นคนเขียนนะเขียนในสมัยรสามนะคะแต่คนนี้เป็นคนเขียนอ่าต่อไปเป็นกรมพระยาดำรงราชานุภาพคนนี้สำคัญจะได้เคยได้ยินชื่อบ่อยมากนะคะก็จะมีบทบาทมากในรัชกาลที่ห้าเพราะเป็นลูกรสี่ด้วยกันเหมือนกับรห้านั่นแหละนะทรงมีความสามารถหลายด้านนะคะทางด้านประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นบิดาแห่งบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยนะเป็นคนที่ขึ้นไปบนเขาพระวิหารนะที่เขมรถ่ายรูปมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยกรมพระยาดำรงขึ้นไปเนี่ยยอมรับว่าเขาพระวิหารเป็นของเขมรไงที่ขึ้นไปแล้วก็ชักธงเขมรอยู่ตอนนั้นนะนะที่ศาลโลกก็เลยตัดสินเลย เป็นบิดาของประวัติศาสตร์ไทยนะทรงนิพนธ์ทางด้านงานทางด้านประวัติศาสตร์ไทยไว้หลายเรื่องนะคะแล้วก็ทางด้านการบริหารราชการแผ่นดินก็ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีช่วยราชการของรห้าด้วย ทางด้านศิลปะก็เก่งนะคะจัดตั้งหอจดหมายเหตุทรงทรงเก่งหลายด้านมากกรมพระยาดำรงราชานุภาพต่อไปก็เป็นกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นลูกรสี่ก็มาช่วยงานรห้าลูกรสี่นี่เก่งๆเยอะนะรห้าก็เก่งใช่ไหมรห้าขึ้นของราชก็เอาลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละมาช่วยงานเยอะกรมพระยาดำรงก็คนหนึ่งนะนี่กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะถือว่าเป็นนายช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เลย เป็นคนออกออกแบบวัดเบญจมบพิตรนะออกแบบพระแม่ธรณีบีบมวยผมอาคารตะวันตกของโรงเรียนวัดเบญจมพระเขียนนะคะอนุสาวรีย์อาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่อยู่อายุยืนจนถึงรหกเลยแล้วเนี่ยแล้วก็เล่นดนตรีก็เก่งด้วยนะสรุปว่าจำเรื่องเดียวกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นี่เป็นนายช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กันละกันนะคะต่อไปกรมพระยาวชิรยานวโรรสอันนี้เป็นลูกของรสี่เหมือนกันก็มาช่วยงานในรห้านี่ทรงบวชบวชตั้งแต่ตั้งแต่อายุสิบสามมาเลยเพราะฉะนั้นทรงช่วยงานทางด้านไหนด้านคณะสงฆ์นะช่วยงานรห้าด้านคณะสงฆ์ทรงเป็นเจ้าคณะรองในธรรมยุตกติกานิกายนะตั้งมหามงกุฎราชวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องสงฆ์เนี่ยให้กรมพระยาวชิรยานวโนรสนะคะ คนนี้แหละที่ขึ้น ดูแลในช่วงที่รห้ายังทรงพระเยาว์ขึ้นครองราชย์แล้วแต่ยังทรงพระเยาว์ก็ให้ช่วงบุญนาคตอนนั้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยเป็นคนสำเร็จราชการ แล้วก็เป็นคนไปแต่งตั้ง วังหน้าโดยไม่ปรึกษารห้าไงรห้าก็เลย ยุบตำแหน่งวังหน้าซะเลยคนนี้ นะช่วงบุญนาค นะ คนนี้ คนนี้หม่อมราโชไทยหม่อมราโชไทยเป็นคนแต่งนิราศลอนดอน แต่งตอนไหน ตอนที่รัชกาลที่สี่ ทรงส่งทีมไทยทูตไทยเนี่ยไป ไปหาพระนางเจ้าพระพระราชินีวิกตอเรียที่อังกฤษ นะ ก็ต้องมีมีล่ามไปด้วย แล้วก็คนนี้ก็ให้เป็นเป็นล่ามนะ แล้วก็ได้แต่งนิราศลอนดอนขึ้น พอกลับมาก็ขายลิขสิทธิ์ให้หมอบัตเลไงคนนี้ คนนี้คอซิมบี้นารนอง เป็นเจ้าเมืองตรัง คนนี้เป็นคนนำยางพารามาปลูกที่ภาคใต้ นะมาปลูกที่จังหวัดตรังเป็นคนแรก แล้วก็ทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจของไทยไปเลย นะจำเรื่องเดียวเรื่องยางพาราคอซิมบี้ นะ ไปเป็นหมอบัตเล่ หมอบัตเล่เป็นอเมริกันเข้ามาในแผ่นดินไทยในยุครัชกาลที่สามนำการผ่าตัดเข้ามานะคะมาแต่ผ่าตัดให้คนไทยได้รู้จักเนาะแล้วก็ตั้งโรงพิมพ์หนังสือไทยเป็นครั้งแรก มี หนังสือพิมพ์ออกเป็นครั้งแรกคือบางกอกรีคอร์เดอร์ คนนี้ก็คือฟรานซิสบีแซ หรือพระยากัลยาณไมตรี นะเป็นคนเป็นอเมริกัน เป็นคนที่พอไทยชนะใน World War Two แล้วเนี่ย คนนี้เป็นคน ช่วยพูดให้ต่างชาติอื่นๆเนี่ย ช่วยแก้ไขสนสัญญาที่เอาเปรียบไทยนะคะ นะอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ยอมยกเลิกภาษีไม่เกินร้อยละสาม ยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะหลังที่เราชนะ World War One อเมริกาเป็นคนแรกก็คือฟรานซิสบีแซแล้วหลังจากนั้นก็คอยช่วย ให้ประเทศอื่นมามาแก้ตามด้วยนะ วันนี้ศาสตราศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคอราโดเฟโรซีเป็นชาวอิตาเลียนนะคะแต่สัญชาติไทย เป็นคนก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร ผลงานที่สำคัญก็คือสร้างอนุสาวรีย์รหกอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สร้างพระประพระประธานที่พุทธมณฑล แล้วก็อนุสาวรีย์รหนึ่ง อ่ะอันนี้เป็นบุคคลสำคัญของโลกชาวไทยโดยองค์การยูเนสโก คือคนที่องค์การยูเนสโกก็คือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่ง ยู เอ็น เนี่ยได้ประกาศเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกดังต่อไปนี้ นะถ้าคิงมีอะไรมีใครบ้าง มีรอสองรอสี่รอห้ารอหกรอเก้ารอสองนี่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแต่งกลอนใช่ไหมรอสี่นี่ก็พัฒนาแหละรอรอสี่รอห้าพัฒนารอหกนี่ ก็คงจะเข้า World War One หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็รัชกาลที่เก้า ถ้าระดับพระบรมวงศานุวงศ์ก็กรมพระยาดำรงมีปัญหาดังมากนะเรียนตั้งแต่เด็กกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ กรมพระปรมานุชิตชิโนรส นี่คือลูกของรอสี่หมดเลยนะกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์นี่ลูกรอสี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับรอห้า นะคนนี้คือนายช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือนริศรานุวัติวงศ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาต้องให้กรมพระยาปรมานุชิตชิโนรส นะคะ อันนี้ก็คือ คนนี้ก็คือพระบรมราช สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก น่าจะได้รับการยกย่องเพราะเป็นทางการแพทย์อ่ะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่มาเรียนทางด้านการแพทย์ นะสมเด็จย่าก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กรมพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท นะส่วนบุคคลธรรมดาก็มีที่ที่ได้ก็มีสุนทรภู่สุนทรภู่ได้ พระยาอนุมานราชธน ปรีดีพนมยงค์ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล กุหลาบสายประดิษฐ์ พระพุทธทาสภิกขุเป็นพระนะคะ สุนทรภู่ไม่ใช่โทษเอื้อสุนทรสนานนี่คือสุนทราภรณ์เนี่ย แล้วก็หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์โหนี่แต่งหนังสือเยอะมากเลยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ต่อไปเป็นสตรีในประวัติศาสตร์ไทยที่ดังๆมีใครบ้างมีสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนี่เป็นพระมเหสีในพระมหาจักรพรรดิที่ใส่ช้างเข้าไปชนศึกนะคะ พระสุพรรณกัลยาก็เป็นพี่สาวของพระนเรศวร ท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร ถ้าไปที่เมืองถลางหรือภูเก็ตในปัจจุบันก็จะมีอนุสาวรีย์ของท่านสองท่านนะคะเป็นผู้นำชาวถลางต่อสู้กับพม่าในศึกสงครามเก้าทัพ นะเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่นำศึกสู้นะคะ เดิมชื่อคุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกพี่สองพี่น้อง ท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมนะอันนี้ในศึกที่เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์มาเกณฑ์คนไทยกลับไปไงแล้วก็ท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมก็มอมเหล้าแล้วก็เข้าต่อสู้อันนี้ในสมัยรัชกาลที่สาม นะคะ ต่อไปเป็นใคร นางแอนนาเลียโนเวนนางแอนนาเลียโนเวนเป็นคนที่รัชกาลที่สี่จ้างมาสอนให้ลูกๆทั้งลูกชายลูกสาวของของพระองค์นะได้รับสมญาว่าเป็นครูฝรั่งวังหลวงรับราชการอยู่สี่ปีกว่าๆแล้วก็ลาออกแต่สี่ปีกว่านี่เธอเอาไปเขียนหนังสือซะ นะเล่มแรกเขียน The English Governess at the Siamese Court นะเป็นครูหญิงอังกฤษ แต่เล่มที่สองนี่ชื่อเด็ดมาก The Romance of the Harem ชีวิตในฮาเร็มสยาม แล้วก็เล่มนี้ถูกเอามาดัดแปลงเป็นนิยายชื่อ The King and I เอามาเอามาเป็นละครเพลงเรื่อง The King and I โทษเอามาดัดแปลงเป็นนวนิยายชื่อ Anna and the King of Siam ก่อน แล้วก็มาเป็น musical เรื่อง The King and I แล้วก็ดังนะคะทำให้เราดูเหมือน King เราตลกไปเลยคนถัดมาก็เป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าเป็นเมียของรห้ารห้ามีพี่มีภรรยาที่เป็นพี่น้องกันสามคนใช่ไหมพระนางเรือนร่มมีคนแรก อันนี้เป็นพระนางคนที่สองเป็นพี่สาวคนที่สองนะพระพระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรีคนที่แต่งตั้งคนที่สร้าง Red Cross น่ะนะสภากาชาดไทยแล้วก็เป็นแม่ของรหกรเจ็ดแต่แม่ของรโทษอันนี้เป็นน้องคนสุดท้อง พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีน้องคนสุดท้อง แต่น้องคนกลางเนี่ยก็คือแม่ของแม่ของรแปดรเก้าแม่ของรแปดรเก้าเพราะว่าลูกก็คือพระราชพระราชสมเด็จพระ